คุณผู้ชมครับจากผู้สมัครกว่า 20,000 คนทั่วประเทศเลยนะครับ เช้านี้เราจะได้พบกับพวกเขาแล้ว เหลือ 8 คนสุดท้ายเรียบร้อยนะครับ กับผู้เข้าแข่งขัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 10 ครับ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้คู่ก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ที่พอให้ดาวไว้ดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว
แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่น ไม่มีวันจะเลิกรา
ต้องเหนื่อยแค่ไหน ที่ยิ้มจะมีน้ำตา มาทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าที่อยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันนักหนาเพียงใดก็จะรับมันใจถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เอาละครับจากคนที่มีฝันกว่า 20,000 คนจากทุกภาคทั่วประเทศนะครับ คัดเหลือตัวแทนภาค และล่าสุดได้ตัวแทนนะฮะคนมีฝันจากทั่วประเทศคุณผู้ชมไป บอกได้เลยว่าเช้าวันนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับนะครับทั้ง 8 ผู้เข้าชิงต้องใช้คำนี้ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวนะดูจากโชว์เมื่อสักครู่นี้แล้วพี่ตั๊กต้องบอกได้เลยว่าน่าจับตามองมากนะธัญญานะ
เป็นยังไง โอ้โหบอกได้เลยว่าปีนี้เสียงดีมาก บอกได้ว่าเสียงดีมากแล้วแต่ละคนนี่ลุกนี่ไม่ธรรมดา ปีนี้น่าจับตามองมากที่สุดอย่างที่บอกนะคะ
นะครับเอาละครับขอต้อนรับนะครับผู้ เข้ารอบสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือผู้ จะได้มีโอกาสแข่งขันกันในซีซั่นนี้นะครับ 8 คนจาก
ครับผม
The Star ซีซั่นที่ 10 อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยตื่นมาคุยกับเราแต่เช้าเลยนะคะ
นี่
ใช่แล้วครับ
ทุกคนสุดยอดมากได้แอบดู
ใช่
ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
เวลาคุณเห็นผู้เข้าแข่งขันคุณจะเซนได้เลยว่าปีนี้มันต้องสนุกแน่นอน
ต้องสนุก
ใช่
ใช่ไหม
ต้องสนุก
เมื่อกี้ยังคุยกันเลยว่าเห็นทุกคนและความสามารถล้นจริงๆ
ใช
ครับ
ล้นห่ลามจริงเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้แต่ละน้องแต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวเองนะคะแล้วก็ให้โชว์ความสามารถแบบสั้นๆนะคะเริ่มจากน้องเต้เลยนะคะ
ใช่
สวัสดีครับชื่อเต้นะครับหมายเลข1ครับ
ความสามารถเป็นไงคะ
อ่ะความสามารถโชว์เลย
ครับก็ร้องเพลงร็อกครับเป็นร็อกช้าๆแล้วกันนะครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
โอ้โห
น่าสนใจน่าสนใจ
โหวต โหวตแน่นอนคนนี้ผมชอบ
โหวตกันเข้ามา
โหวตแน่นอน
คุณชอบอะไรครับ
ผมชอบเขาเป็นคนกตัญญูมากผมดู reference เขาแล้วคือเขาเนี่ยทั้งผ่อนบ้านผ่อนรถให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
เรื่องที่บ้านแล้วก็ถามเลยดีกว่าเรื่องที่บ้านเป็นยังไงตอนนี้เรื่องผ่อนรถผ่อน
ครับก็ตอนนี้ก็ยังมีติดค้างอยู่ครับกับทางธนาคารกับทางไฟแนนซ์ครับ
ครับ
คุณไม่ต้องกลัวถ้าบ้านคุณหายปุ๊บคุณไปอยู่บ้านเดอะตา
บ้านไหนอะ
นี่ไงอยู่กี่วัน
อ๋อ อยู่ว่าเดอะตา
ได้ครับผม
ต่อมาคนที่สองคุณตั้ม
ที่สองคุณตั้ม
สุทน
สวัสดีครับผมตั้มสุทนครับหมายเลข2ครับ
ความสามารถพิเศษเลยตั้ม
ครับผมเป็นป๊อปช้าๆครับผม
จัดไปครับ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกปราสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
โอ้หวานมาก
เห็นเสียงดีตาปลอยไปปลอยมาอย่างนี้
ไปไงแม่
ไปสร้างความแม่เลยเหรอ
เป็นไงครับพี่ตั๊ก
ไปสร้างความฮือฮาทำไมไปบอกว่าเรามีแฟนแล้วไม่กลัวเสียแฟนเหรอ
ที่ผมบอกก็เพราะว่าผมอยากใช้ชีวิตครอบครัวกับใช้ชีวิตคู่อย่างสบายใจมากกว่าครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงคะ
สบายใจครับ
กำลังจะ
มีน้องครับ
กำลังจะมีน้องแต่ว่าแสดงว่าตั้มไม่กลัวว่าเราจะเสียแฟน
แฟนคลับใช่ไหม
แฟนคลับ
อ๋อก็มีบ้างครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าแฟนคลับเดอะสตาร์ทุกคนเขาเข้าใจผมและเขาใจกว้างมากพอที่จะรับผม ไว้
โอ้โหแมนมากเลย
ใช่
ไม่ค่อยมีลักษณะ
คนตกใจไงว่าตอนเปิดตัวว่ามีลูกหรือว่ามีแฟนแล้วปรากฏว่า คนให้การตอบรับดีมากแฟนๆเข้าใจนะฮะต้องขอบอกว่าคนชื่นชมในสปิริตของเขาอย่างมากนะต่อมาหมายเลข3คุณก้างนะครับ
สวัสดีครับก้างครับหมายเลข3ครับ
ก้างความสามารถร้อง
เป็นโชว์เต้น
เชิญเลยครับ
เลยค่ะ
คุณก้าง ปรบมือเลยครับผม
ก้างเหมือนชื่อ
สมิจิตรานางเอก
โอ้สเต็ปดีมากคุณก้าง เฮ้ย โอ้โห
นี่ โอ้โหนึกว่าดูเกาหลีเกาหลังอยู่นะเนี่ย
ต้องบอกว่าเขานี่เป็นลูกท่านทูตใช่ไหมคุณก้างฮะ
ครับคุณพ่อเป็นรองทูตครับตอนนี้เป็นอัครราชทูตอัครราชทูตครับผม
นี่แหละฮะเขาเนี่ยไปเรียนที่ญี่ปุ่นมาด้วยหลายปีเลยพูดภาษาญี่ปุ่นก็ได้ด้วยสักนิดครับผม
ได้ครับはじめまして、カンです。今日デスターのみんなと一緒にここに来て本当に嬉しいです。ありがとうございます。おはようございます。
ไม่ได้แค่พูดญี่ปุ่นนะ
ไม่ธรรมดา
ชอบดูหนังญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ธรรมดาใช่ไหมครับใช่ครับผมการ์ตูนโดเรมอนอย่างเงี้ยชอบ
อะไรอย่างนี้
โอเค
แจ็คชอบดูหนังญี่ปุ่นเหรอครับ
โอ้ดูทุกคืนครับผม
อ๋อเหรอฮะเรื่องอะไรฮะ
เอาอีก
อะไรนะอะไรนะ
เราเลย
ไม่
ตั้ง
เอาสีฟ้า
สีฟ้าชอบแนวสีฟ้าการ์ตูน
โดเรมอนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผมอ่ะคนต่อมาครับ
ที่หมายเลข4น้องอาเมนค่ะ
สวัสดีครับผมอาเมนหมายเลข4ครับ
การแสดงวันนี้จะโชว์อะไรดีคะ
ครับก็เป็นร้องเพลงคลาสสิกนะครับผม
ค่ะ
Sole Mio, sta in fronte a te, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te.
โอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ย
อาเมนโฆษณาคุกกี้อะไรอันหนึ่งใช่ไหมที่ร้องเพลงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่
ถ้าตาม
เสียงเพราะมาก
น้องอาเมนเนี่ยมีความสามารถหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ มีกลองเบสกีตาร์มีอะไรไหมคะ
มีเปียโนครับผมแต่ว่าพอเล่นได้ครับก็คือแบบถูๆไถๆครับผมไม่แบบชำนาญ
สุดยอด
ตอนเด็กๆนี่คุณพ่อคุณแม่จับเรียนทุกอย่างเลยเหรอครับ
ไม่นะครับผมคือพ่อแม่ผมจะไม่บังคับอะไรเลยครับคืออยู่ที่ตัวเราว่าโอเคถ้าเขาบอกว่าอยากเล่นอะไรก็เล่นครับผม
นี่แล้วน้องอาเมนเนี่ยยังสืบเชื้อสายสุลต่านนะคะสุลต่านตวนกูสุไลมานชาใช่ไหมคะของจังหวัดสงขลา
ใช่ครับผม
ยังไงคะ
ครับก็คือเหมือนฝั่งแม่ผมครับต้นตระกูลเป็นท่านสุลต่านครับผมท่านเคยครองราชย์ที่สงขลาครับครับผมฝั่งพ่อฝั่งแม่ผมเนี่ยคือจะอยู่สงขลาตลอดเลยครับแล้วก็มาเพิ่งย้ายมาอยู่กับผมเนี่ยตอนที่ผมเกิดครับผม
เป็นหนุ่มใต้หนุ่มใต้
เหมาะเล่นพวกซีรีส์ Prince of สงขลานะ
หน้าเขาบอกกับชื่ออาเมนเลยนะหน้าเข้มเชียวอ่ะหมายเลข5
ซีดี
ซีดี
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
<laughs>
นี่จำได้ครับผม
สวัสดีครับผมซีดีกันทีหมายเลข5ครับ
ความสามารถครับ
ครับโชว์เต้นนะครับ
เลยเชิญเลยครับซีดี
ฝั่งนี้หน้าเหมือนญี่ปุ่นนะ
คุณรู้จักซีดีเหรอแจ็ค
ผมรู้จักเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่เขาเอ้ยคุณพ่อครับ
เชิญเลยครับ
ระวังคนกำลังเหงาหากก็ถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวุ่นวายไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไงระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
โอ้โห
เห็นว่าแต่ละคนกระดูกกระเดี่ยวไม่มี
เต้นยังไงอะหัวไปทางแขนไปทางโอ้โหเต้นสุดยอดมากคุณซีดีครับ
คุณจะถามอะไรคุณซีดีครับ
คือตอนนี้คุณซีดีเขามีกระแสมาบอกว่าเขาเนี่ยแฟนคลับเนี่ยจับให้เป็นคู่จิ้นกับคุณตั้ม
เอาเหรอ
จริง
ทำไมเพิ่งได้ยินเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องคู่จิ้นกับผู้หญิงกันแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องจับ
ผู้ชายกับ
แฟนคลับชอบแบบนี้
เหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ส่งสายตาให้กันนิดนึงนี่เอาแล้วตั้มกล้ามใหญ่ด้วยครับผม
แฟนคลับชอบแบบนี้
ครับผมอีกหนึ่งคนคุณนัทครับ
นี่มาฝ่ายหญิงบ้างล่ะน้องนัทค่ะ
สวัสดีค่ะนัทหมายเลข6ค่ะ
ให้นัทโชว์ความสามารถหน่อย
ยังไงคะ
ค่ะเอาเป็นว่าร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็แล้วกันนะคะ
แปลกดี
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
โอ้โห
ต้องบอกว่านัทนี่เป็นรุ่นน้อง ของพี่แก้มใช่ไหมครับ
ครับผม
แก้มเดอะสตาร์นะครับคุณผู้ชมนะที่บ้านเนี่ยก็มีถ้วยรางวัลเยอะพอๆกัน
ครับผม
คือเดินสายประกวดเยอะมากจำได้ไหมว่าที่บ้านตอนนี้มีกี่ถ้วย
จำไม่ได้ค่ะไม่ได้นับเลยค่ะ
เยอะมากสิเนาะแสดงว่าเยอะมาก
เยอะมากจริง
คือต้องบอกว่าเขาเป็นคนช่วยแม่ด้วยนะครับปกติแล้วก่อนหน้านั้นคุณแม่คือตอนนี้ขายประกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และตอนแต่ก่อนหน้านั้นคือขายหมูปิ้ง
ใช่ค่ะ
เวลาคนมาซื้อหมูปิ้งเนี่ยคือต้องร้องเพลงให้ก่อน
เหรอถึงจะซื้อใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตอนเด็กๆก็เหรอครับ
ใช่ค่ะบางคนคือเขาแบบว่า รู้ว่านะร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบช่วยเขาก็แบบช่วยซื้อแล้วก็เขาก็ถามว่าเออร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับทุกคนเลยค่ะหนูก็ร้องบางครั้งก็ร้องคอแตก
ร้องเพลินไปหน่อยหมูปิ้งไหม้เลย
ฝึกไปเรื่อยๆไงฝึกไปเรื่อยๆ
ต่อมาหมายเลข7
หมายเลข7น้องบิว
สวัสดีค่ะชื่อบิวหมายเลข7ค่ะ
น้องบิวมีความสามารถพิเศษอะไรคะ
วันนี้จะมาร้องเพลงสไตล์ร็อกอะค่ะ
ร็อก เอาเลยค่ะ
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำร้าย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงโลกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
โอ้ น้องบิว เสียงดีมากเลยน้องบิวนี่หรือเปล่าที่บอกว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องอะไรคะ
เคยถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกอะไร
เหมือนแบบจับฉลากชิงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามห้างสรรพสินค้าแล้วปรากฏว่าได้รางวัลที่หนึ่ง
ได้อะไร
ได้รถยนต์นะคะ
โอ้
โห lucky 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 นะคะ
สุดยอด
ผมถามเลยว่าไอ้คูปองไอ้โทษทีที่เรากรอกฟอร์มที่เรากรอกต้องมีเยอะๆหลายๆแผ่นหรือแค่แผ่นเดียวฮะที่ได้
หนูส่งไปประมาณ5แผ่นนะคะ
แผ่นนี้คุณจะได้
แสดงว่าดวงดี
ทีหลังเราต้องส่ง5แผ่น
ใช่ครับ
เพราะอย่างแจ็คที่ส่งมา200ไม่เคยได้เลย
แต่เสียงดีไปร้องมาในห้องน้ำใช่ไหมฝึกในห้องน้ำบ่อยตอนเด็ก
ใช่ ค่ะชอบร้องในห้องน้ำทุกวันเลยค่ะ
นั้นได้มีโอกาสดูอยู่อ่ะคนสุดท้าย
น้องมุก
ครับ
น้องมุกโชว์อะไรดีคะ
ค่ะก็อาจจะเป็นเพลงป๊อปแบบแกม R&B นิดๆค่ะ
โอเคได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้เพียงไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาได้หรือเปล่า ได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ oh baby baby
โอ้ยเพราะ
โอ้โห น้องนัทนิชา
เอาล่ะอย่างที่เรา
แต่ว่ายังไม่หมดเดี๋ยวก่อนน้องมุกเนี่ยเคยเป็นศิลปินฝึกหัดที่ JYP ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ประเทศเกาหลี ขอแบบเกาหลีสักนิดได้ไหม
เกาหลี
ค่ะเดี๋ยวตอนที่หนูได้ฝึกที่เกาหลีอะค่ะ เขาจะแบบเน้นแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขอให้โชว์แรปให้ดูหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
ยืนดีกว่าไหมถ้าแรปเนี่ย
นี่
เขินจุ
I'm getting stronger, you getting weaker. You write down all the words I speak. The rap is slow but still has flow. Words are easy and that's how I teach you. It's simple explaining to these people what through a life and what it means to getting on the right track. No turning back, fight for my rights, no time to chat.
เอาละสิน่ากลัวจริงๆ ปีนี้น่ากลัวจริงๆ
อะไรนะคะ พูดว่าอะไรนะคะ
เพลงนี้ผมชอบ
หนูแต่งเอง
เอาเหรอ
อ้าวเหรอไปได้ยินที่ไหนล่ะ
อาจจะดูดี
เออดีแล้วดีแล้ว
กำลังจะเตือนว่าอย่าใช้มุกนี้เด็ดขาดนะแจ็ค
ผมฟังขึ้นสากลบ่อยแล้วเอาแต่งเองเหรอ
แต่เมื่อกี้นี้
เอาแต่ไหนก็เสียหน้าแล้ว
เป็นธรรมเนียมของเราทุกปีทุกซีซั่นของ The Star คุณผู้ชมที่เราเหล่าพิธีกรจะต้องทายกัน
ครับผม
ทายกันเลยว่าใครน่าจะเป็นแชมป์ The Star นะครับ แล้วเราจะยังไงนะฮะแจ็คเขียนใส่
เขียนใส่ในกระดาษแล้วผมจะใส่ไว้ในหีบว่าคนไหนจะทายถูกครับผม
ปิดหีบเลยถูกไหม
ล็อกไว้เลยครับ
โอเค
แล้วมาเปิดหีบหลังจากที่ซีซั่นที่ 10 จบนะครับว่า
คุณมดดำผมก็ส่งไปให้ที่อังกฤษเมื่อวานเลยนะ
อะไรนะ
แต่ได้อาจจะอาทิตย์หน้า
อันนี้เขียนสดๆเลย
เขียนสดๆเลย
หมายเลข1อ่ะขอทวนหมายเลข1คุณเต้ หมายเลข2ตั้มหมายเลข3กั้ง หมายเลข4อาเมน หมายเลข5ซีดีหมายเลข6นัทหมายเลข7บิลและหมายเลข8มุกนะครับ เราเชียร์ใครชอบใครคิดว่าใครน่าจะได้อย่าเชียร์ใครสิคิดว่าใครน่าจะได้ The Star
ได้ครับ
ปี 10 บอกมาเลยครับ
ให้เท่าไหร่ถ้าพี่เขียนหนู
นี่เขียนแล้วจะได้ไหมล่ะ
เราก็ เดานะ เราก็เดาอะ
เรียบร้อย
เออแต่ว่าจริง ๆ ไม่อยากเดาเลยเสียงดีทุกคนเลย
มา
นะต้องขอบอกว่าปีนี้สูสีกันมากคุณผู้ชมเสาร์ที่
เสียงดีทุกคน
1 มีนาคมนี้คอนเสิร์ตนะครับ เปิดตัว
หนีบเข้าไป
The Star นะครับ ทั้ง 8 คนสุดท้ายเวลา 3 ทุ่มครึ่งทาง Modern 9 TV ห้ามพลาดอย่าลืมติดตาม
นี่นะครับ ใส่ไว้ใน
ปิดหีบครับปิดหีบ
หีบ
ค่ะปิดหีบ เลือกตั้งเลือกตั้ง
แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
ล็อกด้วยโอ้
โอ้ล็อกด้วย ไม่เป็นไรเราเซ็นชื่อกำกับไปแล้ว
ผมล็อกเรียบร้อยแล้วครับผม
เอาละครับขอขอบคุณนะน้องๆทั้ง 8 คนที่มาร่วมรายการของเราในเช้าวันนี้นะครับ The Star ปี 10ครับ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย